กล่าวโดยสรุปนะครับในบทที่สองเนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องวงจรการดำเนินธุรกิจนะในอันดับแรกเราก็ คุยกันว่าธุรกิจเนี่ยมีความหมายจริงๆว่าอะไรนะเสร็จแล้วเราก็ไปดูถึงเรื่องความเชื่อมโยงของกิจกรรมต่างๆทางธุรกิจแล้วก็จบด้วยเรื่องของวงจรชีวิตธุรกิจเดี๋ยวขอทบทวนนะครับ ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรว่าธุรกิจคืออะไรตอนนี้ทุกท่านคงเข้าใจแล้วนะว่าธุรกิจก็คือ วงจรที่เชื่อมโยงกันของกิจกรรมต่างๆนะฮะกิจกรรมมีอะไรบ้างนะท่านก็ไล่เป็นวงจรเลยหลังจากเรียนรู้แล้วตอนนี้ก็สามารถไปคุยกับใครต่อใครได้แล้วนะฮะว่าธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะไม่ใช่เรื่องของการขาย ไม่ใช่เรื่องของการแสวงหากำไรไม่ใช่เรื่องของการแลกเปลี่ยนนะแต่มันเป็นวงจรของกิจกรรมต่างๆนะ ธุรกิจเชื่อมโยงกันอย่างไรนะในหน่วยปฏิบัติการหลักๆนะเช่นฝ่ายการตลาดฝ่ายการบริหารจัดการฝ่ายการเงินการผลิตก็จะมีการเชื่อมโยงกัน ใน ทุกรูปแบบนะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันนะ โดยอาจจะมีจุดศูนย์รวมมุ่งไปที่การบัญชีและการเงินนะเพื่อที่จะกลับมาอธิบาย ให้ผู้ประกอบการได้รู้ว่าธุรกิจนะมี ความร่ำรวยแค่ไหนมีฐานะร่ำรวยแค่ไหนมีความเก่งในการ ทำธุรกิจแค่ไหนนะแล้วก็มีความคล่องตัวในสภาพของเงินสดอย่างไรนะ ความเชื่อมโยงทางธุรกิจเหล่านี้นะฮะก็ไปรวมกันที่ผลตอบแทนในรูปของตัวเงินที่ธุรกิจจะได้รับ นะ สำหรับเรื่องของวงจรชีวิตธุรกิจนะฮะเราก็ทราบว่า ธุรกิจเนี่ยจะมีวงจรชีวิตต่างๆเริ่มตั้งแต่ วงจร เริ่มตั้งแต่การเตรียมการนะช่วงชีวิตของการเริ่มต้น เติบโตอยู่ตัว นะจนไปถึงช่วงในอนาคตนะในช่วงต่างๆของ ชีวิตของธุรกิจช่วงชีวิตของธุรกิจเนี่ย ผู้ประกอบการควรจะต้องแสวงหากลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจที่เหมาะสมกับช่วงชีวิตของธุรกิจของตนเองนะกลยุทธ์อย่างไรนะในช่วงชีวิตไหนเราก็ได้เรียนกันมาเกือบหมดทั้งหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ในบทที่สองทั้งหมดเนี่ยก็หวังว่า นักศึกษา หรือผู้ประกอบการที่กำลังศึกษาอยู่ในขณะนี้คงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจและนำภาพของธุรกิจเหล่านี้เนี่ย ไปปรับใช้กับธุรกิจในความฝันหรือว่าธุรกิจจริงที่ท่านทำอยู่